Three, two, one, go!
ก็สวัสดีครับ วันนี้ทาง PzVPS นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการใช้ Remote Desktop ผ่านตัว iOS นะครับ อย่างแรกเราก็ไปที่ App Store ก่อนครับ แล้วเราก็ search ว่า Remote Desktop ตามนี้นะครับ แล้วเรากด Search จะมี 2 ตัวนะครับ ที่เราแนะนำให้ใช้ก็คืออันแรกเป็น Microsoft Remote Desktop นะครับ อันนี้จะเป็น Official ของ Microsoft เลย แล้วอีกอันก็จะเป็นตัว Remote Desktop RDP Lite ครับ อันนี้ โอเค แต่ผมก็แนะนำให้ใช้ตัวสีส้มนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันเสถียรกว่าเยอะอยู่ โอเค เราก็กด Open ตัวแอปเลยครับ โอเคครับ พอเราเข้ามาในหน้าตัวแอป Remote Desktop แล้วเราก็กดบวกก่อนครับ กดบวกแล้วมันก็จะมี 3 ช่องให้เลือกครับ ช่องแรกจะเป็น PC Name ช่อง 2 เป็น User Account แล้วก็ช่อง 3 เป็น Additional Option นะครับ เราก็กดไปที่ PC Name ก่อนครับ ตรง host name หรือก็ใส่เจ้าตัว IP address เข้าไปนะครับ โอเค สมมุติของผมเป็น IP นี้นะครับ แล้วก็กด Done User Account ครับ แล้วกด add user account เข้าไปแล้วเราก็ใส่ username กับ password โอเค ใส่เสร็จก็กด save ด้านบนขวาครับ ตรงนี้เป็น option นะครับ ว่าเราจะใส่ชื่อเจ้าตัวเครื่องไป อย่างเช่นผมใส่เป็น PzVPS นะครับ ตรง Gateway Sound อันนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะครับ แล้วเรากด save ครับ เราก็จะเห็นแล้วว่ามันจะขึ้นมาอันแรกเลย ทีนี้พอมันขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็กดเชื่อมเลยครับ เจ้าตัว PzVPS อันนี้มันก็จะถามว่ามันจะเป็นการ verify นะครับ ว่าเราจะอนุญาตให้เข้าใช้ไอตัวเจ้า VPS เครื่องนี้โดยอัตโนมัติหรือไม่ เราก็ don't ask me again นะครับ to connection this computer ก็กด accept ไปครับ เท่านี้มันก็จะเข้าในตัว VPS ของเราได้แล้วนะครับ